สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ กับคุณครูธิดาพรมาลัยรุ่งเรือง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้เรียนเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนในส่วนของอ่านเสริมเพิ่มความรู้กันนะคะ ในหัวข้อเรื่อง โอเอวิหารรายนะ เรื่องนี้จะอยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดไปหน้า สามสิบห้า นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปอ่านเรื่อง โอเอวิหารรายกันนะคะว่ามีเนื้อหาสาระเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยนะคะ
อ่านเสริมเพิ่มความรู้ โอ้เอ้วิหารราย โอ้เอ้วิหารราย เป็นการสวดกาพย์เป็นทำนองในสมัยอยุธยา แผ่นดินสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมโปรดเกล้า ให้มีการฝึกซ้อมสวดมหาชาติคำหลวงตามวิหารเล็กที่รายล้อมพระอุโบสถ ผู้ใดสวดได้ดีจะได้รับคัดเลือกเข้าไปสวดภายในพระโอสถวัดพระศรีสรรเพชญ์ ส่วนผู้ที่ยังสวดไม่ถึงระดับจะให้สวดอยู่ตามวิหารราย จึงเรียกว่า โอ้เอ้วิหารราย ประเพณีการจัดให้เด็กมาสวดตามศาลารายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพิ่งมีขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ รัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้จัดนักเรียนอ่านหนังสือเรื่องใดก็ได้ตามที่ตนเล่าเรียน มาสวดในศาลาราย บริเวณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นทำนองยานี ชบัง สุรางคนาง ตามความถนัด ครั้นปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เรื่องที่ใช้สวดมีเพียงเรื่องเดียวคือ กาพย์พระชัยสุริยาของสุนทรภู่ ในปัจจุบันยังมีการจัดนักเรียนมาสวดโอ้เอ้วิหารรายในวันพระช่วงเทศกาลเข้าพรรษา นอกจากนี้โอ้เอ้วิหารรายยังใช้เป็นสำนวนหมายถึง ชักช้า อ้อยอิ่ง เถลไถล
อ่านจบไปแล้ว เรามาสรุปเนื้อหาสาระจากเรื่องที่เราอ่านกันดีกว่านะคะ ว่าโอเอวิหารรายคืออะไร โอเอวิหารรายก็คือ การสวดกาพย์ให้เป็นทำนองนั่นเองนะคะ เป็นทำนองที่เนิบช้าและมีบทพรรณนาที่ยืดยาว คนโบราณจึงนำถ้อยคำนี้มาใช้เป็นสำนวน ต่อว่าคนที่ทำอะไรโอเอชักช้านั่นเองนะคะ ว่าโอเอวิหารราย การสวดโอเอวิหารรายนั้นมีขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ และในปัจจุบันก็ยังมีจัดมีการจัดให้สวดอยู่นะคะ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะคะ และก็มีการประกวดแข่งขันของนักเรียนด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างการสวดโอเอวิหารราย ที่ชนะการแข่งขันในระดับประเทศมาให้นักเรียนได้ดูกันเลยนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
สังทุสะละ เอยจะ หึงเงเอยขอ ไหว หึงเอยพระ หึงเอยสีไตร เอยสะเอยระนา เอย พ่อแม่ละเอยแล หึงเอยครูบา หึงเอยเท หึงเอยวะ ดา เอยในเอยราศี เอย ข้าเจ้าละเอยเอาหึงเอยก็ขอหึงเอยเข้าหึงเอยมาต่อเอยก็เอยกามีเอย แก้ไขได้ ในหึงเอยเท่านี้หึงเอยดีหึงเอยนี้ดีเอยอย่าเอยปรีชา เอยจะรำละเอยคำเฮงเอยต่อไปเฮงเอยพอเฮงเอยรอใจเอยกุเอยมาราเอยธรณีลาเอยมีเฮงเอยราชาเฮงเอยเจ้าเฮงเอยพาราเอยสายวาถีเอยชื่อพระละเอยชัยเฮงเอยสุริยาเฮงเอยมีเฮงเอยสุดาเอยมาเอยเหสีเอยชื่อว่าละเอยสุเฮงเอยมาลีเฮงเอยอยู่เฮงเอยบุรีเอยไม่เอยมีภัยเอยข้าเฝ้าละเอยเราเฮงเอยเสนาเฮงเอยมีเฮงเอยกิริยาเอยอาเอยชาไทยเอยพ่อข้าละเอยมาเฮงเอยแต่ไกลเฮงเอยได้เฮงเอยอาศัยเอยในเอยพาราเอยไรฟ้าละเอยพระเฮงเอยชาชีเฮงเอยเจ้าเฮงเอยบุรีเอยก็เอยปรีดาเอยทำไรละเอยเขาเฮงเอยไทยนาเฮงเอยได้เฮงเอยข้าวปลาเอยแลเอยสาลีเอย
เอาละค่ะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดจะทำในหนังสือทักษะภาษาเล่มนี้เลยนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดไปหน้า สามสิบห้า นะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดข้อที่ห้าค่ะ เราไปดูคำถามกันเลยนะคะ สำหรับคำถามในข้อที่ห้านะคะ คำถามมีอยู่ว่า โอเอวิหารราย หมายถึงอะไร เกิดขึ้นในสมัยใด และปัจจุบันมักจัดขึ้น มักจัดเรื่องนี้ในช่วงเวลาใด เรามาวิเคราะห์คำถามกันนะคะ ถ้าเราวิเคราะห์คำถามเนี่ย จะเห็นว่าคำถามเนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมด สามคำถามด้วยกันใช่ไหมคะ คำถามแรก คำถามแรกคือ โอเอวิหารรายเนี่ยหมายถึงอะไรนะ คำถามที่สองคือเกิดขึ้นในสมัยใด และคำถามที่สามคือปัจจุบันมักจัดเรื่องนี้ในเวลาใดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนตอบคำถาม นักเรียนต้องตอบให้ครบทั้งสามคำถามนะคะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่าเราน่าจะตอบว่าอะไรอ่ะคำถามแรก โอเอวิหารรายหมายถึงอะไรคะนักเรียน โอเอวิหารรายก็หมายถึงการสวดกาบเป็นทำนองและใช้เป็นสำนวน หมายถึงชักช้า อ้อยอิง ทะเลถลายนั่นเองนะคะ คำถามต่อไปเกิดขึ้นในสมัยใด การสวดโอเอวิหารรายนี้เกิดขึ้นในสมัยอยุธยานั่นเองนะคะ และคำถามสุดท้ายปัจจุบันมักจัดเรื่องนี้ในช่วงเวลาใด ก็ปัจจุบันมักจะจัดในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานั่นเองนะคะ เป็นไงคะคำถามไม่ได้ยากเลย วันนี้เรามีแบบฝึกหัดแค่ข้อเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณสื่อวิดีโอจากช่อง YouTube ด้วยนะคะ และเด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ